ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ วันที่ 12 เมษายน 2568 สวัสดีวันสงกรานต์ล่วงหน้าครับ ก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง รถคันนี้ใช้มา ประมาณ 6 เดือนเนาะ 12,000 กิโลเมตร จะมาเล่าให้ฟังว่า จ่ายอะไรไปบ้าง นี่นะครับ 12,153 กิโลเมตร จะเล่าให้ฟัง การสึกหรอภาพรวมนะครับ รถคันนี้โดยส่วนใหญ่จะใส่กล่องได้เป็น SAT SS 48 เป๋าข้างใส่บ้าง ขนซ้อนไม่มี อุปกรณ์ก็มีแคสบาร์นะครับ ดูนะครับ การสึกหรอ ยางหน้า เนี่ยนะครับ เริ่มมีการปิแล้ว ประมาณ 6 เดือน แต่รถวิ่ง 12,000 ก็ขี่เร็วไหม ก็ความเร็วทั่วไปที่ใช้งานกันนะครับ ผ้าเบรกเหลือระดับหนึ่งนะ ระดับหนึ่งถ้ามองภาพก็ ยุบไปประมาณสัก 40% ถึง 50% ละ ดูผ้าเบรกหลัง ผ้าเบรกหลังก็ ยุบ แต่ยุบน้อยกว่าเบรกหน้านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ผมเองเปล่าชอบกำเบรกหน้ามากกว่า นี่มาดูอันไหนอีก มาดู โซ่สเตอร์นี่ครับ โซ่สเตอร์ อันนี้ผมตั้งไปครั้งเดียวตอนระยะ 6,000 โลเนาะ ระยะ 12,000 ก็เช็คแล้วยังไม่หย่อน เกินมาตรฐาน ก็ถือว่า ยืดช้า พอสมควรนะครับ น้ำมันเครื่องตอน 1,000 กิโลเมตร แรกเนี่ยผมเปลี่ยนเป็น Honda G4 ที่เป็น กระป๋อง เป็นกระป๋องเหล็กอะครับ สีดำ กระป๋องหนึ่งแพงนะราคา เกือบ600เนี่ย แต่ว่ามันเป็น API SL ก็ตามระยะเขาให้ใช้ได้ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอะ 12,000 กิโลเมตรนะ มาเปลี่ยนก็เท่ากับว่าวิ่งประมาณ 10,000 กว่าโลได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตอน 6,000 โลผมก็เช็คดูน้ำมันเครื่องยังไม่พร่องเท่าไหร่ นี่นะครับ ผมเช็คระยะที่ บิ๊กวิงบุรีรัมย์ ระยะต่อไปคือ 18,000 เนาะ เขาก็จะแนะนำมาอย่างนี้ ถามว่าทำไมระยะ 6,000 โล ไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ในคู่มือครับเขาระบุว่า ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะผมก็ลองดูว่า G4 เป็นไง นี้ผมลองดูแล้ว 6,000 ไม่ ตอนสักหลัง 10,000 โลอะ ตอนเครื่องร้อนเสียงมันดังแตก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 ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมก็เลยว่า คงจะเปลี่ยนที่ระยะ 6,000 เหมือนเดิม นะเดี๋ยวมาให้ดู แป๊บนะครับ อันนี้เป็น 1,000 กิโลเมตรแรก เสียค่าใช้จ่ายพร้อมหักส่วนลดไปแล้ว นี่นะครับพร้อมหักส่วนลดแล้วก็ 3,597 สตางค์ เป็นน้ำมันเครื่อง มีน้ำมันเครื่อง ไส้กรองแท้ ไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยใช้ร่วมกับฟอร์ซ่าได้นะ นู่นนี่เขาเรียกอะไร500X อะไรเงี้ยครับใช้ได้ใช้ตัวเดียวกัน ชุดไส้กรองน้ำมันเครื่อง ตัวเล็กตัวที่อยู่เป็นชุดกรองเกียร์เนาะ ไอตัวเนี้ยเป็นรหัสเดียวที่ผมเห็นว่า เป็นรุ่นเดียวกับไอรุ่นนี้ ไอคันเนี้ย Honda กอม มันเป็นกรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ นี่ครับ รหัสเดียวกัน part เดียวกันราคาเท่ากัน เท่ากับว่าสามารถเบิกของรถลิฟต์ใส่ได้นะ แต่ก็ราคาเท่ากันอยู่ดี อื่นๆไม่มีอะไรค่าแรงก็โดนรอบแรกไป481 บาทในรอบ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูรอบ 6,000 กิโลเมตร ตามคู่มือแนะนำว่าให้เราเช็คระยะอย่างเดียวเข้าไปเช็คสภาพรถ ก็เสียไปทั้งหมด321 บาท นะครับ ระยะ 6,000 ก็ไม่มีอะไรเขาก็เช็ค ภาพรวมทั่วไป ไม่มีอะไรที่น่ากังวลมีตั้งโซ่ก็รวมไปในค่าบริการแล้ว ค่าบริการตรวจเช็คแล้ว มารอบ 12,000 กิโลเมตร เนี่ยนะครับ ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจาก Honda G4 มาใช้เป็น Honda ฝาสีน้ำเงินตัว 10W30 ก็ ถามว่าโอเคไหมผมว่าความรู้สึกผมนะ ผม แยกไม่ออกเนาะกับ ไอ้ G4 อ่ะกระป๋องทองอ่ะ แต่ราคา พอเป็นราคา Big Wing ใช่ไหม ปะ มันแพงกว่าข้างนอกนะกระป๋องเป็นร้อยเลยนะ เนี่ยกระป๋องละ428 บาท อื่นๆก็ราคาเท่าเดิม รอบหมื่นต่อไปเนี่ยเป็นรอบ18,000 18,000เขาแนะนำให้ เปลี่ยนไส้กรองด้วย นี่นะครับ นี่เห็นไหม ตามนี้นะรอบนี้ก็ ตรวจเช็ค 18,000 ก็ เปลี่ยน นะครับไส้กรองอากาศ อื่นๆก็มีแค่ เช็ค ทำความสะอาดทั่วไปไม่มีอะไร เดี๋ยวรอบ 24,000 เนี่ย จะเสียเยอะเห็นว่าต้องตั้งวาล์วด้วย ก็แว่วๆว่ามี 7-8 พันได้ อ่ะโอเค สำหรับการขับขี่มาถึง 12,000 กิโลเมตรมีอะไรที่ยังประทับใจอะไรที่ รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไป หนึ่งเลยเนาะวันแรกรับรถมาไม่กล้าบิด เพราะว่ามันบิดแล้วมันพุ่งอย่างเดียวตอนนี้โอเคพอเรารู้นิสัยรถแล้วเราก็ ไปได้ทำได้ ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ แต่ สิ่งที่ผม ชอบนะระบบเบรกช่วงล่าง มันดิดเดียวก็จริง โช้คแบบนี้จริงแต่มันนุ่มนะ วิ่งความเร็วสูงหน่อยความเร็วสูงใน120ถึง140ผมว่าสูงนะ มันดูดพื้นนะมันไม่ค่อยแบบ หัวเวอร์เท่าไหร่ดูดแบบสไตล์ touring นะ ยาง หลังอันนี้ไฮไลท์เลย ผมไม่รู้เนาะมันถูกหรือแพงแต่ว่าผมไปเห็นใน Big Wing อะ ยางตัวนี้เลยนะ 3,600 ไม่ถึง 3,700 บาท ถือว่าถูกนะ รวมเปลี่ยนรวมอะไรว่ากันอีกทีหนึ่ง ผมก็มองว่า คุ้มค่าแหละ ถ้า 3,600 นะใช้มาตอนนี้ 12,000 ก็ถึงสะพาน แล้ว นี่ถึงสะพานยางแล้ว ก็น่าจะได้อีกสัก รอบหน้าคงจะได้เปลี่ยนแล้วรอบ 18,000 ทีนี้มีอะไรประทับใจอีก อัตรากินน้ำมัน ถ้าคุณขับสัก ความเร็ว100 110เนี่ยกินอยู่ 27 28 โลลิตรเลยนะ คำนวณคร่าวๆถังหนึ่งอ่ะคุณจะวิ่งได้ประมาณ300โลเติมน้ำมัน แต่ถ้าคุณ วิ่งสักความเร็ว120บวกบวกถึง140แล้วกัน120ถึง140จะกินอยู่ประมาณ250ถึง270โล แล้วก็ต้องแวะเติมน้ำมัน คือหน้าจอมจะกระพริบเนาะกระพริบให้เตือนฝั่งขวาจะเป็น ระยะทางที่วิ่งฝั่งซ้ายคือน้ำมันที่ใช้ไปแล้วอันนี้คือน้ำมันปกติอยู่ มีอะไรที่ อยากแนะนำเหรอ โอเคจากที่ ผมใช้มานะ การได้ดิสคู่มาเป็นเรื่องดี ถ้าได้ดิสคู่นะ แต่ถ้าถามว่าดิสเดียวพอไหมพอเหลือเฟือ เบรกอยู่ ของนี้ต้องเติมสปอตไลท์เติมไหม ไฟหน้าเดิมๆจริงถามว่าเหลือไหม เหลือนะ มันสว่างสว่างแบบสว่างใช้ได้ แต่ถ้าจะเอาต้องเอาแบบแสงเข้มๆเนี่ย เราเปิดพวกเนี้ย ผมมองว่า ตาเราจะโฟกัสแค่ตรงแสงอะพอเราเงยหน้าเลยไปหน่อย มันมืด มันจะปรับแสงไม่ทัน ผมว่าก็อันตรายอยู่ ก็ระมัดระวังหน่อย อื่นๆไม่มีอะไรน่ากังวล เพราะว่ามันเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อการ touring เพื่อการ service การเปลี่ยนหัวเทียนปลั๊กหัวเทียนก็อยู่แค่ตรงนี้เองปลั๊กหัวเทียน ถอดน็อตอก2ชิ้น2ชิ้นตัวนี้ ตัวนี้กับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ฝั่งนี้มันเป็นจุกยางดึงออกแล้วก็เปลี่ยนได้ น้ำมันเครื่องก็ กองอยู่ข้างล่างนี้ ตัวถ่ายอยู่ข้างล่าง แล้วก็อันนี้เป็นฝาปิดตัว เรียกไส้กรองเกียร์ เห็นไหมครับ service ง่าย อันนี้ก็ วาล์วน้ำเห็นไหมครับ รถที่มองเห็นจุด service ได้หมดเลย ส่วนอีกเรื่องมาว่าเรื่อง top speed ผมลองแล้ว ใส่ปี๊บ3ใบ120 104สบายเลย แต่ถ้าจะเอา torque ขึ้นไป106 107 180กว่าถึง180กว่าผมไม่รู้ผมมองทางไม่ทันผมมอง ข้างหน้าเลยไม่มองไมล์ ขึ้น180พร้อมปี๊บผมว่า นิ่งระดับหนึ่งนะ นิ่งเลยแหละ ไม่ค่อยออกการส่ายทั้งที่ ใส่ของใส่ปี๊บอะไรเนี่ย มัน หน้ารถไม่ส่ายแต่มันไปส่ายตอน ความเร็วต่ำสัก 20-40 นะครับแต่ความเร็วสูงไม่ต่ำไม่สั่น ส่วนชิวหน้าผมถอดตัวเสริมออกแล้ว มันดึงตัวเนี้ยสั่นมากแต่ถอดออกเราก้มลงนิดนึง ลมก็ข้ามหัวแต่ข้อเสียคือไม่สามารถ นั่งขี่แล้วเปิดชิวเปิดคางอะครับ ถ้าเปิดคางเมื่อไหร่เนี่ย ลมมันงัดหมวกพอดี ก็ ประมาณนี้ครับใน 12,000 กิโล ยังถือว่าสภาพสวย ถือว่ายังชอบนะ มีข่าว แว่วๆ NT 1,100 เขาลดราคา มีเดี๋ยวเรียกลดราคามี gift voucher อันนั้นก็น่าสนใจผมไปดูแล้วลำใหญ่มากเลย ฟอร์ซ่าก็กำลังเข้า ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งเนาะที่ มีถังให้หนีบ ครับ แล้วก็นี่เลยทีเด็ด ลืมบอก แนะนำให้เสียบกุญแจไว้2ดอก มันติดไฟแดงใช่ไหม หนูน้ำ ปั๊บเปิดปุ๊บหยิบได้เลย อันนี้ผม modify ให้ต่อออกกล้องข้าง ยี่ห้อนี้ใช้ดีอยู่ อะไรนะอเซกอะไรสักอย่าง ใช้มาเป็นปีนะ น่าจะเกือบ2ปีแล้ว แบตเสื่อมไปช่างหัวมัน เราเสียบปลั๊กปุ๊บ ไฟติด ตั้งแบบโหมด บันทึกได้เลย พันกลางๆ ถ้าใส่เคสก็กันน้ำ ถ้าไม่ใส่เคสถ้าเจาะงี้ก็ไม่กันนะ ระวังหน่อย โอเค แล้วเจอกันรอบ 18,000 ครับ สวัสดีครับ